วิธีเดินทางมา Checkin ที่สนามบิน Zurich ด้วยตัวเอง อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนต้องเข้ามาที่ HBB Mobile คือแอปนี้นะคะทุกคนแอปนี้เลย ทุกคนคะแขมีเรื่องจะบอกอย่างหนึ่งว่า Airport ที่ Zurich เนี่ยถ้าเรียกเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยเขาจะเรียกว่า Zurich Flughafen นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง search นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของสวิตเซอร์แลนด์ก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์ลาเกนหรือจะอยู่ที่ Zurich หรือว่าลูเซิร์นเนี่ยเราต้อง search HBB คำนี้นะคะ จาก Zurich มาที่ Zurich Flughafen Flughafen เนี่ยน่าจะเรียกอย่างนี้นะเป็นภาษาเยอรมันนะ พอเรามาถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ เราจะมาถึงสถานีรถไฟชั้นใต้ดินที่ Zurich ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเห็นแบบนี้นะ เห็นไหมเป็นรูปเครื่องบินแบบนี้นะ ให้เรานะคะ เดินขึ้นบันไดเลื่อนไปเลย นี่ค่ะทุกคนเดินขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยนี่นะมันก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Checkin นะคะ แล้วก็ทางออกนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ พอมาถึงสนามบินเนี่ยทุกคนก็จะไปทางเดียวกันนะคะ คือเขาก็จะลากกระเป๋านะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนไปแบบนี้นะ พอเรามาถึงสนามบินแล้วนะคะ ให้เราสังเกตที่นี่เลยคือจอมอนิเตอร์ที่ติดอยู่บนเพดานนี่เลยค่ะ มันจะมี 2 อันแบบนี้นะ สีฟ้าแล้วก็สีเขียว สีฟ้าเนี่ยก็คือ departure คือที่เราจะบินออกจากประเทศสวิตนะคะ arrival เนี่ยสำหรับคนที่จะมาถึงสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถ้าใครจะมารับใครนะมารับเพื่อนรับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาดูที่ป้ายสีเขียวนะว่าเที่ยวบินเขาเที่ยวอะไร แต่สำหรับคนที่จะเดินทางออกนอกประเทศนะคะ เราต้องมาดูที่คำว่า departure สิ่งแรกที่ทุกคนต้องดูนะคะ หยิบตั๋วเครื่องบินเราขึ้นมาดูค่ะว่าเรานะคะบินเวลาเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ แขจะพาทุกคนไปดูเที่ยวบินของการบินไทยนะคะ ก็คือ TG 971 นะคะ เวลาบ่ายโมง30นาทีแบบนี้นะคะ นี่เขาก็เขียนว่าบ่ายโมง30 Bangkok TG 971 นะคะ ไป Checkin ที่ Terminal 2 อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมเห็นคำว่า Checkin 2ไหมจากนั้นนะคะ หน้าที่ของเราก็คือเดินไปตามป้าย Checkin 2 หรือว่า Terminal 2 ค่ะ ไปลุยกันเลย เห็นไหมคะทุกคนนี่คือป้าย Checkin 3 ไม่ใช่นะ เราต้องไปป้ายที่ Checkin 2 ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม Checkin 1 2 นะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยเดี๋ยวลุยกัน จะบอกว่าสนามบินที่ Zurich เนี่ยค่อนข้างเล็กนะคะ เดินทางไม่ยากแล้วก็เห็นป้ายง่ายมากนะคะ เห็นไหม1 2 นะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนไปจ้ะเราก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลย เราก็แค่เดินขึ้นไปนะคะ ตามป้ายนี้เลย Checkin 1 2พอมาถึงจุด Checkin นะคะ ที่เราจะเห็นสถานที่ที่แบบเป็นเคาน์เตอร์ Checkin นะคะ ให้เรามาดูที่จอมอนิเตอร์อีกรอบนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาจะมีเขียนว่าเราต้องไป Checkin ที่เคาน์เตอร์หมายเลขอะไรคะนี่เลยค่ะทุกคนเราก็มาดู ticket ของเราอีกรอบหนึ่งนะคะ เวลาที่เราจะเดินทางคือ 13.30 Bangkok TG 971 นี่เขาบอกว่าให้ไปที่แถวที่ 1 ค่ะทุกคน Checkin นะคะ แถวที่ 1ไปลุยกันเลย นี่ทุกคนเห็นป้ายไกลๆแล้ว Checkin 2นะคะ แถวที่ 1 2 3 4 เราก็เดินขึ้นไปตรงนี้เลย เราขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นคำนี้เห็นไหม row 3นะคะเคาน์เตอร์ 3อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเคาน์เตอร์ 2อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นแล้ว row 1มาถึงแล้วค่ะ เห็นไหมนี่ป้ายการบินไทยนะคะ นี่คือคนที่ต่อคิวค่ะ ถ้าเราเป็นตั๋วธรรมดาเนี่ยสังเกตได้เลยว่า ถ้าเขาต่อคิวกันอย่างเงี้ยเราก็แค่มาเดินต่อท้ายเขาแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเราเป็นตั๋ว business class เนี่ยมันก็จะมีช่องพิเศษให้เราอยู่ข้างหน้าตรงโน้นนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าการเดินทางมาที่สนามบิน Zurich แล้วก็มา Checkin ด้วยตัวเองแล้วกลับประเทศไทยด้วยตัวเองเนี่ยมันง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังเดินทางมาที่ Zurich แล้วเดินทางกลับเนี่ยเราสามารถทางคนเดียวได้แน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย